ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมในรายการ g r o f k y Channel วันนี้เราจะมาสอนการปั๊ม Sky Cash อ่า Sky Cash นี่เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง แต่เราต้องใส่รหัสแนะนำเพื่อนว่า S C S พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่นะครับ S C แล้วก็สามครับ แล้วก็ N H ต้องรหัสนี้เท่านั้น ส่วนใครที่สมัครไปแล้วคุณก็สมัครเฟซใหม่นะครับ สมัครเฟซใหม่แล้วก็ ใส่รหัสแนะนำนี้ เนี่ย แล้วผมจะทิ้งลิงก์เจ้าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไว้ให้ นะครับ ก่อนอื่นให้เรากดเข้าไปที่เจ้าเจ้าที่ผมทิ้งไว้เนี่ยรูปหน้าเหมือนหน้าอะไรเนี่ย เหมือนหน้ากากครับนี่ ให้เรากดคำว่า setting นี่ครับตอนแรกมันจะมาหน้าคุณให้เราเปลี่ยนเป็นไอคนก้มหน้านะครับ นี่ครับแล้วก็กด Clear Data นะครับ โอเคครับ ให้เรากดออก กด start อ่ะแล้วก็ออกนะครับ ออก คุณต้องใส่รหัสแนะนำผมเท่านั้น อ่ะแล้วทีนี้แต้มของคุณก็จะเพิ่มมาประมาณพันสอง นะ มันจะมีคนมาเพิ่มยังไง เพิ่มเพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันจะเพิ่มมาประมาณพันสองพันสามนี่แหละครับ อ่า แต้มเรามีหนึ่งร้อยกว่าเราก็เพิ่มไปอีกพันสามก็จะเป็นพันสี่มั้งพันสี่กว่ากว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ พันสี่กว่ากว่าทำได้จริงนะครับ ไม่ได้หลอกนะครับ อ่ะ แต่มันทำได้แค่ พันหนึ่งพันห้าร้อยเออเนี่ยครับ เออหนึ่งพันห้าร้อยแสดงว่ามันต้องได้พันสี่ อ่าส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ไปใส่รหัสแนะนำเพื่อนแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แชร์ด้วยไลค์ด้วย สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้ครับ